ถอดรหัสลับทำไมปลาคู่ถึงเป็นสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนชีวิตคนมานับพันปี สวัสดีครับชาวไทยมิธแอดครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงเห็นสัญลักษณ์ปลาคู่อยู่แทบทุกที่ไม่ว่าจะในหนังในวัดหรือตามบ้านคนรวย หลายคนเห็นจนชิน คิดว่าก็แค่รูปปลามงคลสวยๆ แต่ชาวไทยมิธเชื่อไหมครับ จริง ๆ มันคือรหัสลับที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ นี่คือสัญลักษณ์ที่คนทั่วโลกนับถือมาหลายพันปี ไม่ใช่แค่เพราะมันสวย แต่มันคือคำอวยพรที่ครบเครื่องที่สุดของชีวิต คนส่วนใหญ่รู้ความหมายแค่หนึ่งในสามเท่านั้น วันนี้แอดจะถอดรหัสให้ฟังว่าทำไมมันถึงทรงพลัง และนี่คือเหตุผลครับ ที่คนที่รู้เขาถึงพยายามพกสัญลักษณ์ปลาคู่ด้ายแดงแบบนี้ติดตัวไว้ตลอดเวลา ใครอยากได้กดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับ แต่ความลับที่ว่ามันคืออะไรกันแน่ รหัสชั้นแรกเลย ซ่อนอยู่ในเสียงครับ ภาษาจีนคำว่าปลา มันพ้องเสียงกับคำว่า เหลือกินเหลือใช้ มันคือการเล่นคำมงคลครับ การมีปลาจึงเท่ากับขอให้มีกินมีใช้ไม่รู้จบ นี่คือเหตุผลที่คนค้าขายต้องมีปลามันคือที่สุดของการเงิน แต่มีเงินแล้วรักพัง ชีวิตก็ไม่สมบูรณ์ นี่คือความลับข้อ สอง ตามธรรมชาติ ปลาคือสัญลักษณ์ของความรักที่ซื่อสัตย์เพราะมันว่ายน้ำเป็นคู่อย่างกลมเกลียว การมีปลาคู่จึงหมายถึงชีวิตคู่ที่มีความสุข ซื่อสัตย์ต่อกันว่ายฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ถ้าข้อแรกคือความมั่งคั่ง ข้อนี้คือความมั่นคงทางใจครับ และนี่คือชั้นที่ลึกที่สุดที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ปลาคู่สีทอง คือหนึ่งในแปดสัญลักษณ์มงคลสูงสุดในอัฏฐมงคลในพุทธศาสนา เขาเปรียบน้ำว่าคือทะเลแห่งความทุกข์แต่ปลาคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำได้อย่างอิสระไม่กลัว และไม่จมน้ำครับ ปลาคู่จึงเป็นสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นอิสรภาพ และความสุขที่แท้จริง พูดภาษาชาวบ้านคือ ช่วยให้เรามีชีวิตที่ไม่จมไปกับกองทุกข์ครับ เห็นไหมครับ ชาวไทยมิธนี่ไม่ใช่แค่ปลา แต่มันคือแพ็กเกจของชีวิตที่สมบูรณ์ คือการเงินเหลือกินเหลือใช้ ความรักซื่อสัตย์กลมเกลียว และความสุขอิสระไม่จมทุกข์นี่คือเหตุผลที่คนนับถือมันมาหลายพันปี และวันนี้พลังมงคลที่ครบเครื่องทั้ง สาม ด้านนี้ ถูกรวมมาให้ชาวไทยมิธแล้ว ในเซ็ตด้ายแดงปลาคู่ชุดนี้ครับที่สำคัญ คือคุณไม่ได้แค่เส้นเดียว แต่แอดจัดให้ครบชุด สาม เส้น มีทั้งด้ายแดงปลาคู่ที่เน้นรักเน้นรวย ด้ายดำไว้กันสิ่งไม่ดี และลูกปัดขาวไว้คุมสติ มันคือการรวมพลังที่สมบูรณ์แบบผ่านพิธีมงคลจากวัดหวังต้าเซียนเรียบร้อยแล้ว และราคาพิเศษสุดสำหรับชาวไทยมิธทั้งเซตสามเส้นนี้ รีบจิ้มตะกร้ารับส่วนลดเลยครับ มันคือการลงทุนในความหมายดีๆที่โคตรคุ้ม ถ้าชาวไทยมิธเข้าใจคุณค่าของปลาคู่แล้ว อย่ารอช้าครับของดี ความหมายลึกซึ้ง ราคาแบบนี้หมดเร็วมาก จิ้มที่ตะกร้าตอนนี้เลยครับ